สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้กะอมิตตา Channel นะคะ มาพบมาพ้อกับ FC ท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้หวยฮานอยบ่ทันได้ได้เด้อค่ะ สงสัยสิบ่ได้อยู่ค่ะมื้อนี้ กะ อันบ่เป็นหยังเนาะค่ะก็ลุ้นมื้อใหม่เนาะค่ะมื้อวานนี้ก็หลุดไปเนาะค่ะบอกบ่เข้าเนาะค่ะ อัน 410น่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะมันก็ออก020เนาะค่ะ ก็เขารางวัลใกล้เคียงเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยมาในโอกาสนี้นะคะ ค่ะมื้อนี้ก็มานั่ง กินลมชมวิวเฝ้างัวเนาะค่ะ <laughs> ช่วงพักเที่ยงเนาะค่ะช่วงเที่ยงๆบ่ายๆเนาะค่ะ อัน ลมพี่น้องมื้อนี้ อากาศลมเย็นหนาว ลมโตนทงทวนทวนมา เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม ลม ค่ะ วันนี้ก็มานั่งเฝ้างัวเนาะค่ะ พักผ่อน ค่ะกะ ขอโทษขออภัย FC ท่านผู้ชมเนาะค่ะ หวยบ่เข้าเมื่อวานนี้นะคะก็เอาใหม่เนาะค่ะเนาะ มันก็มีมือเข้ามือหลุดเนาะค่ะถ้าเข้าคู่มือคู่มือก็คือสิบ่มีไผไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะค่ะ อันเป็นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะ เป็นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะหวยก็ได้เนาะค่ะ ใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะก็ให้ ถือซะว่าเฮา ลุ้นเล่นๆไปเนาะค่ะเนาะก็บ่เล่นละวะก็เอาเงินอีหลีนั่นล่ะซื้อเนาะค่ะท่านผู้ชมคันซื้ออีหลีก็ได้เงินเนาะค่ะถ้าถืกก็ถ้ามันเข้าก็ถ้ามันบ่เข้าเขาก็กินเฮาเนาะค่ะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะฝากไว้เป็นข้อคิดเนาะค่ะเล่นพอประมาณนะคะอย่าให้เดือดร้อนเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ค่ะอัน แต่อัน แอดนั่น ได้อยู่ค่ะ33เพราะว่านำตัวเก่างวดก่อนนั่นเนาะค่ะ เล่นทั้งตัวใหม่เล่นทั้งตัวเก่าก็เลยเข้ามันก็เข้าอัน933มัน หวยสุดท้ายหวย VIP เนาะค่ะ3ตัวบนน่ะก็ได้2ตัวบนอยู่ค่ะ33ค่ะ พอได้รื้อฟื้นคืนชีพจักหน่อยอยู่ค่ะ ค่ะก็ อันฝากไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม อัน ถ้ามันบ่เข้างวดนี้ มื้อนี้มื้อหน้ามันก็เข้าเนาะค่ะแต่ส่วนมากมันก็เข้าคือว่านั่นล่ะค่ะ อันมันผิดแต่ว่ามันมาเข้านำก้นติมื้อก่อนนั่นมื้อวันที่1นั่นให้33 32เนาะค่ะ31ก็ได้อยู่แต่มันมาทีหลังก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะก็ขออภัยมาในโอกาสนี้นะคะบาดนี้มื้อวานนี้ก็ได้ 401 410นั่นเนาะค่ะ ก็มาตัดเล่นค่ะ แล้วก็เลยตามตัวเก่าเนาะค่ะ ปกติหวยคนมีเส้นนี่จะเข้า มันบ่ออก ส่วนมากมันจะตรงมื้อเนาะค่ะ มันมาเคลื่อนตั้งแต่วันที่ 1มาเนาะค่ะ มันได้หวยไทยแล้วมันบ่ออก มันมาเคลื่อนวันที่ 1นี่ บอกวันที่ 1จะออกวันที่ 2บอกวันที่ 2จะออกวันที่ 3นะคะ ก็เลยตามลองเบิ่งก็เลยได้อยู่นะคะ33เพราะว่ามื้อนั้นวันที่ 1นั้นลง33 32เนาะค่ะ เพิ่นก็มาได้เมื่อวานนี้เนาะค่ะ ก็ฝากเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้บ่ทันได้เนาะค่ะ แต่ก็มาทักทาย FC ท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ มาทักทาย FC ท่านผู้ชมมื้อนี้บ่ทันได้หวยเนาะค่ะถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าสิเล่นก็คิดว่าจะตามตัวเก่าเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เมื่อวานนี้จะมี 410 เนาะค่ะ ตัดเอาเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่มไปอัน18นี่เด้อค่ะ 18 08 เนาะค่ะ ตัดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าอยากเล่น ถ้าบ่มีตัวเล่นตัวตามเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อก่อนนี่33มันบ่เข้ามาเข้าเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ก็พอได้คืนชีพจักหน่อยอยู่ค่ะ แต่ก็บ่ได้ทุนคืนดอกค่ะ แต่มันก็ดีกว่าเราบ่ได้คืนน่ะนะค่ะ ค่ะ บัดนี้ก็สิฝาก FC นะคะ คือว่า เรื่องสิไปเอาโชคเอาลาภเนาะค่ะเว้าเรื่องข่าวบอกบุญเนาะมื้อวานนี้ขึ้นไปวัดเนาะค่ะ ขึ้นไปวัดดานพระอินทร์นะคะ แอดขึ้นไปวัดดานพระอินทร์นะคะ ไปทำบุญนำเพิ่นยามตอนเช้าไปตักบาตรทำบุญเนาะค่ะ พระอาจารย์เพิ่นก็เทศน์ประกาศอยู่ในวัดเนาะค่ะว่าวันที่ 9เพิ่นจะพาทีมงานพ่อออกแม่ตนอยู่ทางวัดดานพระอินทร์นะคะ ไปจัดประรำพิธีอยู่บ้านลุงพลนะคะ วันที่ 9นะคะเพิ่นจะพาเดินทางไปแต่เช้า แล้วก็ตอนเย็นก็กลับ แล้วก็วันที่ 10ก็จะเดินทางไปอีกเนาะค่ะ จะมีการทำพิธี ตอนแรกวันที่ 10นะคะเพิ่นจะพาสวด ประมาณ6 ทุ่มก็จะเลิกเนาะค่ะ เพิ่นจะมีพิธีเปิดนะคะ เปิดสร้างพญานาคอยู่ข้างบ้านลุงพลน่ะ ที่เพิ่นเอาไปให้นั่นค่ะ ที่เพิ่นเอาเชิญไปอันไว้บ้านลุงพลนั่น ปู่พญานาคยศสุวรรณนาคาเพิ่นเอาไปไว้หั้นเนาะค่ะบัดนี้เพิ่นก็สิสร้าง อัญเชิญเปิด เพิ่นแบบว่าจั่งใดล่ะเว้าบ่ถูกเพิ่นสิเปิดพิธี เปิดภูมิประมาณนี้ล่ะค่ะทำพิธีอั่นเปิด ถ้าแม่นบ้านเราเว้าก็สิว่าเปิดงานเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเริ่มสร้างหลังจากที่มื้อวันที่ 10ไปหั้นเพิ่นก็สิเริ่มลงมือสร้างเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นสิไปทำพิธีเปิดซะก่อนเนาะค่ะ เปิดภูมิเปิด ฤกษ์เปิดไส้เพิ่นนั่นล่ะค่ะ ก็เลยสิเดินทางไปเนาะค่ะ ฝาก FC ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ถ้าอยากไปเนาะค่ะก็เชิญได้นะคะ ไปบ้านลุงพลเนาะค่ะ มื้อทำพิธีเพิ่นกะมื้อวันที่ 10 ตอนแลงเนาะค่ะ ค่ะ แต่ทีมงานทางวัดดานพระอินทร์พระอาจารย์เพิ่นจะพาเดินทางไปนำมื้อเช้าวันที่ 9 เนาะค่ะ เอาเวทีเอาอันประรำพิธีหมายถึงที่เครื่องที่เพิ่นกราบไหว้สักการะบูชาบวงสรวงอยู่ประรำพิธีเพิ่นเนาะค่ะ พาทีมงานไปนะคะ ทีมงานอันพ่อออกแม่ตนอยู่ทางวัดนี่ล่ะค่ะพ่อขาวแม่ขาวนี่ล่ะ แล้วก็แอดก็สิเดินทางไปคือกันนะคะ ก็เลยมาบอกข่าวกล่าวบุญพี่น้องนะคะ FC ที่สนใจเพื่อไปเปิดโชคเปิดลาภนำเพิ่นเนาะค่ะ ไปทำพิธีร่วมพิธีนำเพิ่นนะคะ ร่วมแอดกับมาร่วมนำเพิ่นหลายๆพิธีอยู่เด้อค่ะ ที่เพิ่นมีพิธีอยู่เทิงอันวัดเนาะค่ะ ล่าสุดนี่ก็เพิ่นเปิดบวงสรวงอันปู่ชัยแก้วเนาะค่ะ เพิ่นเฮาไปร่วมพิธีเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีปู่นาคปู่พญานาคที่เพิ่นจะสร้างอยู่หั่นนะคะปู่ปริจิตรอิหยังนี่ล่ะจำบ่ได้ชื่อเพิ่นน่ะ เพิ่นอัญเชิญขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิสร้างเนาะค่ะ นั่นล่ะก็เลยบอกข่าวกล่าวบุญ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปในมื้อนี้นะคะ ค่ะ อันไปร่วมพิธีนำกันเพื่อเฮาไปเปิดดวง เปิดโชคเปิดลาภเสริมบารมีเฮาไปขอเสริมบารมีไปขอร่วมพิธีนำเพิ่นคือเพิ่นเปิด อันงานสิเปิดอันสร้างพญานาคอยู่ข้างวัดเอ้ยข้างอันบ้านลุงพลน่ะค่ะเพิ่นมีหมายกำหนดการวันที่ 9จะไปมีการเตรียมงานเนาะค่ะ วันที่ 10ก็คือมื้อเพิ่นทำพิธีนะคะยามมื้อแลงเพิ่นพาสวดพาทำพิธีเนาะค่ะ แอดกับทีมงานอยู่วัดเนี่ยก็สิพากันไปเนาะค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ที่มีน้ำใจใสศรัทธามีจิตเชื่อศรัทธาเนาะค่ะ เรื่องนี้เนาะค่ะ อันเพิ่นก็ว่าเฮาไปเปิดเฮาไปสร้างเฮาไปเสริมบารมีค่ะ ไปสะสมบารมี ไปขอเพิ่งบารมีเพิ่นนะคะ ไปร่วมพิธีค่ะซ้ำเฮาไปเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญ เปิดช่องทางโชคลาภเนาะค่ะ เพื่อเฮาสิได้โชคได้ลาภเพื่อเฮาสิมีแต่สิ่งดีๆเป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิตของเฮาเนาะค่ะ เพื่อเฮาอยากได้โชคได้ลาภก็บ่แน่คือกันเด้เพิ่นอาจจะได้โชคได้ลาภให้ก็ได้เด้มื้อนั้นเพราะว่าเพิ่นเปิดอยู่วัดนี่หม้องใดเพิ่นก็ให้มื้อนั้นเนาะค่ะให้เปิดอยู่ปู่เวสสุวรรณเพิ่นก็ได้เปิดอยู่ปู่ไชยแก้วเพิ่นก็ได้เปิดอยู่ปู่จิตตราชปู่ใดก็ช่างที่อยู่ที่เพิ่นทำพิธีบวงสรวงนี่ก็คือเพิ่นจะให้โชคให้ลาภนำเนาะค่ะอันก็ หวังว่า FC ท่านผู้ชม ผู้ที่มีความศรัทธาเนาะค่ะ ศรัทธาอันแรงกล้านะคะก็สิอาจจะเดินทางไปเนาะค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะถ้าบ่ยากเนาะค่ะ ถ้าบ่ยากเวียกยากงานเนาะค่ะ ถ้ายากปานใดก็สิไปเพราะว่าอยากไปทำพิธีอยากไปร่วมพิธีนำเพิ่นเนาะค่ะแต่ก่อนบ่เคยไปบ่เคยมาบ่เคยมาร่วมพิธีบ่เคยไปเฮ็ดนำเพิ่นนั่นซื้อเลขก็บ่ถูกเนาะค่ะมื้อคืนนี้ก็ได้เด้ค่ะ เว้าเรื่องหวยอีกก่อน <laughs> มื้อคืนนี้ก็ได้อยู่ได้33เพราะว่าตามตัวเก่าเนาะค่ะ ก็ได้บ่หลายดอกนิดๆหน่อยๆแต่บ่ได้ทุนคืนดอกแต่ว่าก็ ยังดีกว่าเราบ่ได้เนาะค่ะนั่นล่ะก็เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะค่ะแต่ก่อนบ่เคยไปร่วมพิธีบ่เคยไป เปิดบุญเปิดโชคเปิดลาภบ่เคยไปเปิดบารมีขอเพิ่งบารมีขอเสริมบารมีนำเพิ่น ซื้อเลขก็บ่ถูกเนาะค่ะอันนี้3ตัวก็ถูกอยู่ถูกอยู่เรื่อยอยู่มื้อก่อนนี่ก็ถูกได้3ตัวอยู่ค่ะ มื้อมันออก104นั่นก็ได้3ตัวตรงเลยเนาะค่ะอันเว้นได้2มื้อก็มาออก 20นี่ค่ะมื้อคืนออก020เนาะ อันแต่เลขที่แอดลงไปนั่นก็คือ140เอ้ย410เนาะค่ะก็รางวัลใกล้เคียงเนาะค่ะ <laughs> รางวัลใกล้เคียงบ่ได้เงิน <laughs> บ่ได้โชค ได้แต่รางวัลใกล้เคียงซื่อๆก็ ขออภัยมาในโอกาสนี้เนาะค่ะแอดก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะว่ามันจะออกตัวใด <laughs> ถ้ารู้ว่ามันจะออกตัวใดสิซื้อเอาเต็มถังเลยล่ะค่ะ เอามันบ่มีหม้องไว้เลยล่ะ <laughs> เอาเจ้ามือย่อมพู้นล่ะ <laughs> เฮาก็เพื่อเป็นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะลุ้นเสี่ยงโชคลาภเนาะค่ะ อัน ก็จั่งว่าเว้าอยู่บ่เซาว่าอั่น คนเรามันบ่ส่ำกันเนาะค่ะบุญวาสนาคนเรามันบ่ส่ำกัน เนาะค่ะ มันนั่น เห็นหมู่ได้ตุ้มๆบัดเราไปซื้อมันก็บ่ถูก <laughs> โมโลมันตื่น <laughs> เราไปซื้อมันก็บ่ถูกจั่งซี้นะเพิ่นว่าบัดยามเราได้ยินมันบ่ถูกก็มีผู้เพิ่นเว้าก็มันก็ ประมาณนี้ล่ะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ยงัวที่ไปเกี่ยวหญ้าให้กินคุมื้อ ตัวนี้มันแม่ม่านแม่เป้ง ของกันแล้วพุ่น ลากอันลักมาแล้วมาของแม่ มันแล่นมามันถอดลักมานำ อันนี้ชื่อโบแดงน้องโบแดง นี่โบแดง เพิ่นเฮาก็ได้5-6 เดือน นี่ มักเล่นนำคน ยังมาเล่นนำเบิ่งสิถอดลักออกให้เสือก มันมักเล่นนำคนงัวตัวนี้ เห็นแก่หญ้ามานี่แล่นใส่ดองดอง โหนตัวหนึ่งฮ้องหาอยู่ไกลหมู่ ฮ้องหาหมู่ มีงัวอยู่สี่ตัวค่ะ มีแต่ตัวแม่เบิด นี่ตัวนี้ก็ท้องนี่ นี่ตัวแม่หลัก ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ ลูกสาวตัวใหญ่เพิ่น ตัวพู้นลูกตัวที่สองเพิ่นพู้น อันนี้ลูกสาวหล่าเพิ่นนี่ โบแดงนี่ <laughs> อันแม่เพิ่นนั่นชื่อกระแตแห่ ลูกสาวหล่าเพิ่นนี่ชื่อโบแดง <laughs> อันนี้ชื่อว่าหยังนอ ยายตั้งชื่อว่าหยังนอ เนี่ย ตัวนี้มันกำลังท้องอยู่ ตัวนั้นชื่อน้อยนา เพิ่นหน้าน้อยก็เลยเอิ้นน้อยนาน่ะ เพิ่นหน้ายาวหน้าแหลม ตัวนี้อันแอดเองเอิ้นหน้าตู้ เพิ่นหน้าใหญ่หน้าตู้ ขี้ใส่เดิ่นให้ยายเก็บขี้แล้วบัดนี้ ค่ะ ท่านผู้ชมก็ฝากพิจารณาเนาะค่ะ เพื่ออยากไปเฮ็ดบุญนำเนาะค่ะ ก็สิว่าบ่บอกบ่กล่าว บ่ป่าวบ่เอิ้นเนาะค่ะ ค่ะ เรื่องโชคลาภก็ตัวเก่านั่นล่ะค่ะ นำตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ บางทีมันออกนำก้น คืองวดก่อนนั่น 33 มันคือมื้อก่อนลงวันที่ 1 นั่น ลง 33 กับ 32 เนาะค่ะ มันมาออกเมื่อคืนวันที่ 2 เนาะค่ะ 33 แอดก็ตามก็ได้ คืนๆ นิดๆ หน่อยๆ อยู่ค่ะ ค่ะ บ่ทัน บ่มีตัวชัดเจนนะมื้อนี้ค่ะ ก็นำตัวเก่าไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อัน 410 กับอัน 8081 นั่นล่ะค่ะ มันออกแล้วออกอีกได้เลขฮานอยนั่นค่ะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคหวยฮานอยเนาะค่ะ วันที่ 3 เนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 3 ธันวาคม 2563 เนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ค่ะ ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ